กบบินอีกแล้ว โอ้โห นี่ครับผม กบบินนะครับ กัดระเบิดยาง Black Smith นะครับ ตัวแค่นี้เองนะครับ กบ นี่ครับผม กบบินนะครับเมื่อกี้ นี่ครับ งัดมาลอยเลี้ยวเลยนะครับ คันแอร์เกียร์แอคคอร์สนาโนนะครับ เวท แปดสิบเจ็ด ล็อกฟิตเทคคอบบ้านะครับผม สุดยอดมากครับ ระเบิดยาง Black Smith